เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil May Cry 4 นะครับ
And that's the situation so far.
และนี่คือสถานการณ์ของเรา ตัดเข้ามาก็ cutscene เชียว เคโด
You knew it all along!
นายรู้มาตลอดใช่ ไหม
Dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
แกกล้าขึ้นเสียงต่อหน้าท่านสังฆราชได้ไง
That arrogant kid possesses
ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมัน
demonic power!
Absurd!
มีพลังปีศาจโอ้โห
Absurd!
ดูมุมกล้อง ไร้สาระน่ะ
Don't play me a fool!
ไร้สาระงั้นเหรอ อย่าทำฉันเป็นคน โง่นะ
Is he not your subordinate?
แกไม่รู้เรื่อง
He resurrected Yamato!
ของมันเลยเหรอ มันซ่อมยาโมโตะได้ด้วย
It's your fault! It's your responsibility!
มัน เป็นความผิดของแก แกต้องรับผิดชอบ
Krader.
Yes, Your Holiness.
เคโด ครับ ท่านสังฆราช
Can you apprehend this boy?
จับเจ้าเด็กคนนี้มาได้ไหม
If that is your wish.
ถ้าท่านต้องการแบบนั้นแล้วก็
Though who will then track Dante?
แล้วใครจะตามดันเต้ครับ
I will find Dante.
ฉันจะตามหาดันเต้เอง
You can guarantee his capture, then?
แน่ใจนะว่าจับเขาได้
Absolutely.
แน่นอน แน่นอนค่ะ ดูชุดฉันด้วย จับได้แน่นอน ชุดล่อตะเข้ชัด
It's good to see Your Holiness has recovered.
ๆ รู้สึกดีที่ท่านสังฆราชดีขึ้นนะคะ โห ดูก็
Is she reliable?
She once brought us the sword Sparta and hastened the completion of Odyssea.
เธอไว้ใจได้ ไหมอ่ะ เธอเป็น หนึ่งในคนที่เอาดาบสปาด้ามาให้นะ และฉันก็
But she remains almost a stranger to us all.
จะ ทดสอบเธอเร็วๆ นี้ แต่เธอยังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับพวกเรานะ
Which will only concern us should a situation arise.
เราไม่ต้องกังวลสถานการณ์ตอนนี้เท่า ไหร่หรอก
As for her identity, I have already investigated.
อ๋อ
Now,
ท่านสังฆราชบอกพร้อมที่จะ
Credo,
สอบสวนเธอนะครับเอาละ
find us Nero and Yamato and bring them back to me.
เคโด อ๋อจับมือ ด้วย ไปเอาเนโรแล้วก็เอา ดาบยาโมโตะกลับมาด้วย
As you wish, Your Holiness.
ครับผม
That menace, Nero, appears to be quite close to Credo's sister, Kyrie.
เนโรนี่ มีความสนิท
More than once, he called out her name.
ใกล้กับ มีความสนิทกับน้องสาวของเคโดนะครับ ชื่อว่าเคลลี่ ตอน คือมันบอกว่าเนโรเนี่ยตะโกนชื่อหลายครั้งเหมือนกัน เอาละจ้า mission ที่7มีอะไรให้อัพบ้าง อันนี้ละกัน อัพไปเลย ข้ามไประดับ3เลยได้ไหม อ๋อไม่ได้ฮะ ระดับ2ก่อน ยาโมโตะ โอ้โห 8,000 8,000 5,000 ลุย ปั๊บ นั่นคืออะไร อืม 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 โอเค ออกรูนี้ อืม อืม เสียงอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ เมื่อกี้เหมือนมีแถวๆนี้เปล่า เอา ไม่มีอะไรฮะ มีมือปิ๊งปิ๊งเปล่า กำ ไม่มีอะไรฮะ อ๋อ เหมือนเห็นอาคารเก่าๆ ศัตรูอยู่ข้างล่าง นั่นคืออะไร จ๊ะเอ๋ หืม ทำไมปลิวง่ายจัง เอา ศัตรูที่ดูเหมือนจะฟันไม่ได้ โอ้โห อันนี้ ต้องใช้ไอ้แท่นอย่างนั้นแน่นอน ยังไปไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน หืม กระโดดไม่ได้ฮะ โอเค ไม่มีอะไรฮะ มือไม่ส่องแสง นี่มันตัวที่เราบีบข้างนอกนี่ ปลูกดอกไม้ให้ซะงั้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ กำ เฮ้ย อะไรเนี่ย คือพอสิ่งแล้วไอ้ตัวนั้นมันจะทำให้ตีมั่วไปหมดเลย เพราะเข้าหน่อยโอ้โห ฮะ ฟันไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ โอเค อันนี้ล่ะฟันได้แน่ โอ้ โอเค บึ้ง เดี๋ยวขอดู skill แป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้เหรอ กำ โอ้โอ้ อะ ฮบ วู้ โอ้โอ้ โอ้ โอเค อ่ะ เออ โอ้ย โอ้ อัพ โอเคโอเค อืมไปได้เลยเนาะ อืม มันคืออะไรมันยังไปไม่ได้ ใต้แม่น้ำต้องมีของ ไม่ใช่แฮะ มีแฮะแต่ของแบบเล็กๆโอเคข้ามสะพานดีๆก็ได้ครับ อืม อ่า โอเค มา เอ๊ะเดี๋ยวต้องจัดการตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันสิง ตรงไหนตรงไหน กดปุ่มผิดกดปุ่มผิด ตรงไหนอีกเนี่ย หมดยัง ไม่ถึงอีก โอเคฮะ ทางแยกเหรอ ตรงนั้นคือทางเรามา น่าจะแค่ทางเดียวละมั้ง โอเค อ๋อ วนกลับมาตรงนี้ กำ โอเค ได้อยู่ คัตซีน งู โอ้วิ่ง โอ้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 จ้าจ้าจ้า แค่นี้อ่ะเนี่ย อันนี้ล่ะ โอเค ฟันจนปวดนิ้วอ่ะบางอัน กรรม อืม อืม กรรม โอ้ประตูปีศาจอีกแล้ว ต้องเรียกประตูนรกสิ ไอ้งูยักษ์นี่เอง อืม ต่อย <laughs> กระโดดต่อยอ้าว
Try some seeds on for size!
ลองเมล็ดหน่อยไหม
My children!
ลูกของฉัน แกสารเลว คลั่งซะแล้ว
Sorry, but having you around is more than enough.
ขอโทษนะแต่ว่าเธออยู่แถวนี้ไม่ได้อีกแล้วแหละ
Insults have no effect on me, though I will tear your body to shreds!
ฉันจะฉีกร่างกายของแกซะ กรรม กรรม เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะไข่เหรอ สตันสักทีสิ เฮ้ย สตันแล้ว <laughs> เอาปืนอัดเลยเนี่ยอ๋อไม่ใช่บิดบิดแทงแล้วบิด โอ้ย โอ้ย โอ้บิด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  เท่ฝุดๆไปเลย <laughs> โอ้ ขนาดว่าใช้ตอ น
Don't even think about it.
อย่าคิดเชียวนะ โหมือใหญ่มาก น่าอายเหลือเกินที่ฉันถูกฆ่าโดยมนุษย์ เอาหนีแกแล้วฮะ
Hey, don't step up if you're not gonna put up a decent fight.
ไม่ต้องออกมาถ้าไม่พร้อม
<sighs>
ได้ อะไรเนี่ย
Didn't your mom ever tell you not to litter?
ได้ไข่มันเหรอเนี่ย เป็นสาวเป็นแซ่อะไรมีไข่ ดูดเข้ามืออีกแล้ว อ๋อสามารถผ่านตรงนี้ได้ ผ่านยังไง โอ้ โอเค จบ mission แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ จะเป็นยังไงต่อแล้วก็ติดตามต่อตอนหน้าด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ